วันนี้ก็ไม่อยากจะรีวิวอะไรเลย แม่สั่งให้ไปปั่นนาปั่นง่ายๆ กลับมาบ้าน ป๊าดจำกันไม่ได้ขนาดนั้นเลยไง คือเห่ากันคักแท้ก็ไม่ได้เปื้อนมากเลยล่ะ ก็เปื้อนเต็มที่เลย ก็เห่ากันคักโพด นั่น ยังอีก กันไม่ใช่โจร เอาเอาเอาโอ้ เห็นกันเปื้อนก็จะจำกันไม่ได้เลยไง แม่บอกว่าปั่นง่ายๆ น้ำไม่ค่อยมี แต่ดูสภาพรถกลับมาบ้าน มันไม่ใช่แล้วแม่เอ้ย น้ำเต็มคาราเบลเลย เดี๋ยวเอารูปตอนปั่นให้ดูเด้อทุกคน โอ้โห สุดยอดของความว่าน้ำแล้วก็ขี้โคลนขี้ตม <laughs> หมาจนจำคนไม่ได้ เห่าแล้ว จำเจ้าของไม่ได้แล้วล่าสุด ที่หน้ายังสวยแบบนี้นะคะ เนื่องจากเราใส่ฟิลเตอร์นะคะ ถ้าเกิดไม่ใส่นี่ก็คือดูไม่ได้เลย <laughs>